เที่ยงค่ะ
อ่ามีปัญหาคืออะไรชีวิต
ชีวิต ตอนนี้มีอะไรจะมาสื่อสรรพสัตว์ค่ะหลวงพ่อวันนี้มีโอกาสแล้วจะมาสื่อปู่เวทไปตาม
จะมาสื่อเราสรรพสัตว์ครับ
ไม่ปัญหาชีวิตไม่มีแล้วใช่ไหม
ปู่เวทไปตามด้วยแหละ
ไม่มีแล้วใช่ไหมปัญหาชีวิต
ไม่มี
ไม่มี
เฉยๆไม่มีปัญหาอะไร
ก็ก็เรื่องเรื่องเรื่องเงินนิดหน่อยไม่ค่อยพอ
เงินติดขัดนิดหน่อยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ว่ารู้ว่าเคยฆ่าสัตว์มาตอนเป็นเด็กใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดาสัตว์ยังตามล่าอยู่หรือเปล่า
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สรรพสัตว์นี่แหละหนาบอกให้รู้ได้ราคาถ้าใครกินข้ากันนั่นแหละอันชาตินี้ไม่ส่งผลเท่าไรกันแต่ชาติหน้านั้นก็ตามไปอยู่ดีนั่นแหละ
เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะเทวดาเจ้าขา
อ่า
พ่อเด็กไม่รู้เรื่อง ทำตามพ่อกับแม่
เอาเป็นว่า รีบๆจ่ายไปก่อนเลยดีกว่าถึงจะไม่มีผลมากมายก็ไม่เอาพร้อมจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่าพร้อมจะแยกย้าย
ค่ะ ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมเลยท่านเทวดาจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ท่านเอ๋ยพร้อมแก้ไขใช่ไหมเล่า
พร้อมเลย
กับสิ่งที่เจ้าทำไว้นั่นแหละหนาถ้าจะทำให้เขานั่นแหละคราหกสิบวันหนาแหละท่านแล
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปทำไร่ทำสวนอีกเนี่ยถ้าไปผิดพลาดอีกจะทำยังไง
ไม่ควรทำสิท่านเอ๋ยต้องระวังตัวเลยแหละหนาถ้ารักษาได้แล้วนั่นแหละคราไม่ควรย้อนไปฆ่ากันอีกนั่นเอ๋ย
ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้
แล้วเธอจะไปฆ่ามันด้วยเหตุสาเหตุอะไร
แล้วจะทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจค่ะพ่อ
ทำสวนนะครับผมว่าบางทียาฆ่าแมลงนู่นนั่นเผานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
เธอว่าไปไปขุดดินเงี้ยก็ไปเจอเขาเงี้ยแต่เราไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ
ทำสวน ไอ้ถ้าไม่ตั้งใจก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไปใช่ไปฉีดยาฆ่ามันให้ตายคามือทา
ไม่ได้ตั้งใจค่ะหลวงพ่อ
คาไอ้คากระป๋องนี้ไม่ได้
ที่ปวกปวกกินบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อแล้วทำไงอะ ปวกกินบ้านก็ต้อง
ปวกกินบ้านคำถามจะทำอย่างไรท่านเทวดา
ค่ะ
ก็ย้ายบ้านหนีสิท่านเอ๋ยอยู่กับปวกเลยได้เช่นไหนเล่าหนาเพราะเราก็ไม่ควรเข็นฆ่าอีกค่ะเพราะนั้นหนากรรมก็ตามกันอีกแล
ว้าย ไม่ไม่ จะไม่
พยายามหาวิธีอะไรก็ได้ให้รู้สึกกลิ่นบ้างอะไรบ้างมันไม่ชอบมันจะได้ออกไป ไปหาข้อมูลดูที่ใครเขามีมีไอ้สมุนไพรที่กลิ่นทำให้มันย้ายถิ่นย้ายฐานหนีไปเข้าใจเปล่า
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เห็นแล้วจะไปฆ่ามันเลยเงี้ย มันก็
เดี๋ยวค่ะหลวงพ่อคะถ้าถากหญ้าเนี่ยเผื่อไปเจอมดเจออะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้หลวงพ่อเพราะมันรกอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะมันไม่ได้เจตนาก็ปัดปัดออกออกไป
อ๋อ
เข้าใจเปล่าก็ปัดปัดมันออกไปไม่กวาดก็ปัดปัดออกไปไม่ใช่เจอปั๊บก็ต้องเอาน้ำยาฉีดให้มันตายเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่กว่าค่ะ
อ่าไม่มีเจตนาก็เหมือนเราเดินตามท้องถนนนี่แหละ
ทีหอยทากมันเดินไงเดินทีไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะหลวงพ่อแบบ
ไม่ตั้งใจก็อีกเรื่องหนึ่งพอโดนมันปั๊บก็
ก็คือไปเหยียบข้าว
อธิษฐานให้มันบอกขอโทษขอบุญใดที่ฉันมีให้เธอไปด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจจะเจตนาแต่มีสติในการเดินหน่อยก็จะดีเข้าใจยัง
อืม ค่ะค่ะ
อ้าวหกสิบวันแล้วอะไรอีกท่านเทวดา
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยชุดขาวสองชุดเลยแหละหนาหนังสือสวดมนต์สองเล่มนั่นแหละครับสังฆทานหนึ่งชุดหนาแหละท่านแลปล่อยสัตว์อีกให้หน่อยสักสามสิบตัวได้ไหมเล่าแล
ค่ะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้เลยปล่อยสามสามสิบ หนังสือสวดมนต์สองชุดขาวสองสังฆทานหนึ่ง อ่า พร้อมเลยหรือเปล่า
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยอ่าเรียบร้อยท่านเทวดายินดีจ่ายให้ครบถ้วน
ค่ะ
ท่านเอ๋ยเห็นมุมมองและท่านหนาถ้านางกลัวจะถูกร้ายทำร้ายสัตว์อีกคราเ
ตาม
ค่ะ
ปลี่ยนแปลงหนาให้นางเป็นแม่ค้ากันนั่นเอ๋ย
ไปเปลี่ยนอาชีพอาจจะรวยก็ได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพอกินพอเลยนั่นแหละหนาเป็นแม่ค้าดีกว่าค่ะไม่
ขายผักขายหญ้า
ค่ะ
ต้องค้าขายหนาฆ่าสัตว์อีกนั่นเอ๋ย
ซื้อมาขายไป
ผลไม้ผัก
ใช่แล้วท่านเอ๋ยขายผักผลไม้ก็ได้หนาขายได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะปากมันดีด้วยหนาแหละท่านแล
ค่ะ ค่ะ
ปากมันแสบเหรอ
ค่ะ
ตามนี้
ชี้ก็ชี้เอา
จะรวยจะรวยขึ้น
ชี้ให้แล้ว
สาธุค่ะ
รับมาขายไปท่านเอ๋ย
เออ
ไม่ยุ่งยากใจเลยด้วยนั่นแหละนะแต่มึงอย่าโกงตาช่างแหละค่ะ
เจ้าค่ะ ค่ะ ไม่โกง
เดี๋ยวบอดขึ้นมานะไม่รับรู้แน่
ค่ะ
ซื่อสัตย์หน่อยนะเว้ยตามนี้
ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะขาย แต่ถึงว่านะมันก็เกี่ยวกับทำสวนนะ แต่เกิดขายปุ๋ยขายดินอะไรพวกเนี้ย มันก็เกี่ยวกับทำสวนฆ่าแมลงอยู่ดีนะ ใช่เปล่าคะ
ขาย
ท่านเทวดาเจ้าขาจะขายต้นไม้เลยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ขายของกินอะไรดีหรือเปล่า
ขายผักของกินดีกว่าท่าน
ขายของกิน
ไม่ควรยุ่ง
อ๋อ
กินทุกวัน
ตรงนั้นนั่นแหละนะขายผักผลไม้ดีกว่าค่ะหนทางหนาเป็นทางนั้นเช่นนั้นแหละ
อืม เทวดาเจ้าขา
ไปขายปุ๋ยแล้วไปขายยาฆ่าแมลงอีก
ถ้าขายที่บ้านได้ไหม ขายที่หน้าบ้านได้ไหม
เดี๋ยวมันมีทางไปเองถ้าเธอตั้งใจอ่ะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
อ๋อฉันจะขายพวกอาหารแล้วขายผักขายผลไม้ขายอะไรก็ว่าไป
ไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตเขา
บอกมันได้อีกอย่างท่านเอ๋ยอาชีพมันเลยนั่นแหละนะคือแม่ค้าขายผักนั่นแหละครับ
ค่ะ
นี่แหละนะเห็นทางเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
ไปรับผักชาวบ้านมาแล้วไปส่งขายตามตลาดอะไรก็ได้เข้าใจยัง
ปลูกขายไม่รวยหรอกท่าน
อืม ปลูกขายไม่รวย
แต่ขายเองนั้นดีกว่านั่นแหละนะถึงไม่ล้นฟ้าอื้อปื้อคาแต่ก็มีความสุขนะหาขายได้ไปเองกำไร
ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไอ้ไม่ต้องอะไรไปกักตุนไม่ต้องไปเหนื่อยไปดูว่าผักดีก็ซื้อมาขายเข้าใจเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าตามนี้ท่านเทวดาชี้
ขายตามฤดูกาล
อื
ช่องชี้ทางแล้ว
มค่ะ
ผักผลไม้ตามฤดูกาล
และอย่าไปโกงตาช่างนะ
อ๋อไม่โกงค่ะ ไม่โกง กลัว <chuckles>
มีบางพวกว่าเอาผักอะไรข้างบนนะตีนอยู่ข้างล่าง
กลัวจริง
เออแล้วแหละแล้ว
อืมไม่ไม่ไม่ ไม่เคยคิดทำเช่นนั้น
แล้วว่าของอะไรที่มันไม่ถูกต้องอย่าไปพูดให้มันให้มันพูดเวอร์เกินจริง
ค่ะค่ะ
เข้าใจเปล่า
ค่ะ
ซื่อสัตย์กับลูกค้าหน่อย
ค่ะ
แล้วก็จะ
ยังไม่เคยทำอาชีพนี้เลย
แล้วก็จะกลายเป็นคนทำงานด้านนี้เจริญรุ่งเรืองใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้านางทำเลยแหละนะ เชื่ออย่างที่ข้าบอกนั่นแหละครับมีโอกาสหนาลืมตาอ้าปากได้นั่นแหละ
อ่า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 ไม่
ค่ะ
ใช้ปากให้เป็นดีหน่อยสิ
เหนื่อยมาก
อย่าเอาปากดีแต่พูดอย่างอื่นนะ เอาปากเรียกลูกค้ามาซื้อของดีกว่าค่ะ จะได้แบ่งบุญหนาทำบุญกุศลกันไง
ค่ะ
อ่าตามนี้
คนเป็นรถขัดรถ
กลับไปก็ไปหาช่องทางเปลี่ยนอาชีพ
อ๋อ จริงอยากจะขายหน้าบ้านเพราะหน้าบ้านติดถนนนะคะ
ได้หมดนะ
เขาว่ามัน
ทำเลมันดีก็ขายไปเลย
รถมันไม่ค่อยผ่านแต่ว่า
เดี๋ยวมันมีช่องทางไปเองขอให้เราตัดสินใจว่าเราอยากเป็นคนขายของ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนฝูงมาบอกมาถามมา มาชี้ทางเราก็ไปลองดูกับเขา
บางคนก็ผ่านมาเห็นหน้าน่ากินน่าซื้อมันก็แวะเอง
อืมค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณท่านเทวดาหมด ปัญหาของมนุษย์ในวันนี้แล้วและบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับเมตตาแล้วก็ขอให้ท่านเทวดาพร้อมทีมงานได้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยมจงเจริญด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ย ถึงการต้องกล่าวอำลาแล้วสินะ บัดนี้ได้การเวลากลับลาองค์ท่านแล้วสิหนอ อันเราเทวดาทั้งหลายเอ๋ย มารวมตัวเลยกันสิหนา มากราบลาท่านขึ้นสู่สวรรค์ครา วันนี้หนาลาท่านไปก่อนแล้ว
เทวดาทุกท่านทุกองค์ทุกตนจงเจริญ ร้อยวันนี้